อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้สำหรับคนรักชื่นชอบเนื้ออันนี้แนะนำเนื้อแท้ พลัส อยู่ชั้น หก โซนเอเทรียมเซ็นทรัลเวิล์นะจ๊ะ เรามาคุยกับเจ้าของบริษัทและร้านอาหารในเครือคอมพานีบีนะคะ คุณวีรชนศรัทธายิ่ง คุณโตสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เนื้อแท้ พลัส
ครับ
มันพิเศษยังไงจ๊ะ
พิเศษยังไงผมตั้งใจผมคลั่งเนื้ออย่างที่บอกนะครับ เราคลั่งเนื้อมากแล้วผมก็เปิดมา
ค่ะ
ยี่สิบห้า สาขาเนี่ยผมก็บินไปที่ออสเตรเลีย แล้วก็บอกว่าจะเอาวัวพันธุ์แองกัสเนี่ยนะครับ
อืมอืม
ให้เขาเลี้ยงให้แล้วก็เอาตามสูตรอาหารที่ผมชอบเนี่ยให้วัวกินเนี่ยเอามาทำอาหารที่เหมาะสมกับคนไทย
ค่ะ อืม อืม นี่แหละค่ะ ฟังจากคุณโตพูดแล้ว ด้วยความชื่นชอบส่วนตนของคุณโต เป็นคนรักคลั่งไคล้เนื้อมากๆ ดังนั้นอยากจะได้เนื้อที่ดีที่สุดที่ชื่นชอบถูกใจพี่ไทยของเรา เริ่มกันตั้งแต่กะเพรา
กะเพราเนื้อบดเนี่ยกะเพราเนี่ยแล้วก็เป็นอาหารที่คนไทยฮิตอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าเมื่อใช้เนื้อดีใช้เนื้อแองกัสเนี่ยมันก็จะทำให้รสมันพุ่งขึ้นไปอีกกะเพราเราเราจะผัดให้แห้งสำหรับคนที่ชอบนะแล้วก็เผ็ดประมาณกลางๆแน่นอนพอมีแองกัสต้องมีสเต็กอยู่แล้วสเต็กเนี่ยทำไงให้คนไทยชอบ
ค่ะ ค่ะ อืม มาถึงสเต็กแจ่ว ค่ะ อืม
ก็ต้องเป็นรสแจ่วสเต็กทุกชิ้นนะครับเราจะย่างด้วยถ่านเพราะเรามีเครื่องพิเศษเพราะฉะนั้นกลิ่นของไม้ที่ใส่เข้าไปเนี่ยมันจะหอมนอกจากแจ่วเรามี
มันก็จะหอมมาก
original ของเรานะครับมี onion steak นะครับซึ่งมี garlic sauce อยู่
ค่ะ ต่อจากนั้นเบอร์เกอร์
เราจะไม่ใช่เบอร์เกอร์แบบ mass เราเบอร์เกอร์แบบเชฟทำเพราะฉะนั้นอัตราส่วนของเนื้อบดเนี่ยกับเนื้อล้วนเนี่ย
อืม ค่ะ
ประมาณ แปดสิบ ยี่สิบ นะครับขนมปังปั้นเองซอสของเราที่เป็นซอสสีส้มนะครับอันนี้คือดั้งเดิมเราแล้วก็อันใหม่เพิ่งออกมาคือเป็น
อืม
white barbecue sauce นะครับก็จะให้รสชาติอีกอย่างแล้วมี crunchy onion ใส่เข้าไปด้วยเพราะฉะนั้นการกินมันจะได้ texture ของการกรอบๆนิดนึง
มีอะไรอีกจ๊ะค่ะ
แล้วส่วนมันดี้เนี่ยส่วนมันดี้ก็คือเป็นข้าวบาสมาตีเม็ดใหญ่ๆนะไม่เคยกินกันนะครับแล้วก็ใส่หญ้า
ว้าวอืม
saffron แล้วก็
ค่ะ
ghee เป็นหัวเนย
ค่ะ
ทำให้ข้าวนี่หอมแล้วก็เนื้อตุ๋นของเราเนื้อตุ๋นเป็นเนื้อซี่โครงร่องซี่โครงนะครับติดมัน
ลองซี่โครงนะตบท้ายก็ต้องเป็นต้มแซ่บเนื้อหม้อไฟ
เราก็ใช้ร่องซี่โครงก็จะมีความมันสูงนิดหนึ่งใครชอบมันแล้วมันจะหวานเรามีข้าวคั่วด้วยนะครับก็ชอบความหอมของไอ้ข้าวคั่วไม่ไหม้ทั้งหลายเนี่ยก็ใส่เข้าไปในต้มแซ่บด้วยความเผ็ดเนี่ยประมาณเผ็ดกลางๆแล้วกันนะครับนอกจากเมนูอาหารมีเนื้อสดข้างหน้าขายด้วยมี
ค่ะ อืมอืม อืม อืม
prime cut มี steak cut ชิ้นใหญ่ๆนะครับมี rib eye tenderloin striploin ทุกอย่างมีที่หน้าร้านหมดแล้วก็มี second cut ทั้งหมดเลยครับ
และนี่คือทั้งหมดของ เมนูที่ทางพี่โตของเราภูมิใจนำเสนออยากให้มาชิมเนื้อแท้ พลัส ของเรานะคะ วันนี้หรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษเนื้อแท้ พลัส สาขาเซ็นทรัลเวิลด์อร่อย เลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านเนื้อแท้ พลัส ตั้งอยู่ภายในศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ชั้น หก โซนเอเทรียม โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ เอ ไอ เอส ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าแนะนำเนื้อแท้พลัสสาขาเซ็นทรัลเวิลด์เพียงคุณแค่ใช้ เอ ไอ เอส Point หนึ่งคะแนนก็สามารถแลกรับ
แลกรับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกสาขาเมื่อรับประทานที่ร้านนะครับหรือสั่งกลับบ้านนะครับตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ครับ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus ขอขอบคุณแฟนๆรายการที่รับชมลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
อร่อยเลิศกับผลิตที่เมจืออีติ้งยาผิงฉังต้องกินค่ะ